เนาะ สวัสดีแม่โอ บังโอน บัด สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ สวัสดีแซมไซนะ วันนี้ครับ ถึงเวลาอาหารเที่ยงอีกแล้ว ไม่รู้จะกินอะไร ไม่รู้จะทานอะไร บึ้ย ทานอะไรนะ พูดออกจะดีพี่น้องนะ ไม่รู้จะกินกับอะไรพี่น้อง เมื่อวานนี้มีแต่ส้มตำ แต่กับตำส้ม ตำถั่วแล้วก็แล้ว ตำแตงแล้วก็แล้ว ตำมะละกอแล้วก็แล้วครับ มื้อนี้ครับ มื้อเฮาครับผมเนาะ ต้มยำรวมมิตรครับผม สีสันจัดจ้านยั่วๆ พี่น้อง ต้มยำรวมมิตรครับ เราไม่ได้ทำเองพี่น้องเด้อ อันนี้ถ้าทำเองเขาคงไม่เชื่อพี่น้อง อันนี้เราไปซื้อมาครับ ยั่วๆ เลยพี่น้อง ต้มยำรวมมิตรร้อนๆ ครับ ดูครับ น่ากินมากๆ เลย เอาแบบง่ายๆ พี่น้องวันนี้ ต้มยำรวมมิตรครับ
จับจับ
โอ้ย เป็นตาแซ่บเลยเนาะ เดี๋ยวชิมดูก่อนครับผม ชิมน้ำดูก่อน
ร้อน
ร้อนครับ นะครับ กินกับข้าวสวย ไม่ร้อนนะครับพี่น้อง ข้าวสวยช่วงเช้าที่หุงใส่ไรซ์เบอร์รี่ครับ แล้วก็เราก็ได้กินเที่ยงด้วยเนาะ น่ากินมากๆ เลยครับ ดูครับ ดูสีสันแล้วก็ดูรสชาติคือจัดจ้านครับ ร้านนี้มีชื่อเสียงครับ ร้านที่เราซื้อประจำครับผม คือรสชาติแบบถูกปากมากครับ พอเหมาะพอเจาะเลย เนี่ยฮะ ดูกุ้งนะ เดี๋ยวให้ FC ดูกุ้งก่อน เดี๋ยวเพิ่งกิน กุ้งสดๆ ครับ ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เนี่ย แล้วก็ โอ้โห เนาะ ยั่วๆ เลยพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวเนี่ย ไรซ์เบอร์รี่ครับผม น่ากินมากๆ เลย อาหารเที่ยงของเราวันนี้ครับผมเนาะ อร่อยครับผม จัดครับพี่น้อง ต้มยำก็ถุงละ 100 ทุกวันตำส้มก็ไม่ใช่ 100 บ่ ดูพี่น้อง อาหารแพงมากครับทุกวันนี้ครับ ผมชอบกินเห็ดครับพี่น้อง นี่เห็ด เห็ดใส่ต้มยำ น่ากินมากๆ ครับ เดี๋ยวชิมอีกรอบหนึ่งก่อน อยากให้กินด้วยกันพี่น้อง ต้มยำ ต้มยำรวม น้ำข้น ยั่วๆ ครับผม จัดจ้านมากๆ ครับ โอ้ย มีแฮงครับผม ซดน้ำบ่มีแฮงนะครับ เบิ่งอีกรอบนึงครับ อันนี้กินกุ้งเนาะ อื้อหือ ว้าย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเด้อ เอ้า ขออนุญาตส่ำนี้พี่น้องเด้อครับ ขออนุญาตกินข้าวแล้วเด้อ หิวคักแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เบลบางโอ สวัสดีเด้อ สวัสดีบัด ไปก่อนเด้อครับพี่น้องทาง สปป.ลาว สวัสดีครับ